ดังดังดีไม่ออกไปนุ่งเอี่งอย่าทำให้เพื่อนอาชีพดีมาแต่งก็ไม่หายการชิงเป็นหนุ่มเป็นคนหูทีไรนะโซนลูกทุ่กีอาบน้ำใหญออกไปดิไม่เอายังไม่จบเหรอเอาแบบพิュ๊บพิュ๊บเพลงนึงพิวๆแบบเมื่อกี้ดิเมื่อกี้ยังพิュ๊บก่อนเลยได้ร้องคือผมนเออพอแล้ว โอ้ยจา์จะให้มันใส่บิกินีเร่นึ่น่ะใส่ใหญ่ใส่ใหญ่บินีเยคุรอยด้วยไอจานส์สอสารเซเว่นโอเสียเวลาไปแล้วทีนี้จะเต้นให้มันจบจบไม่ได้เต้นมั้ใช่ปะ ไอเซเวนทีไอเซเว่ทีเดโร I ท์ไอเเว่นทีเรอ